สบายดีสวัสดีครับผมเป็นพี่รองเหมือนนี้เขากาัจจิพามาบึงเนาะเขาทงสชยมาดุดเลยนะตั้งแต่เขามาทาง,งานอยู่ประเทศไทยเนาะสีเห็นลลายทีลลายบ่อนบวา,าสิเป็นห่างหรืออันในขางถนนเนะาะกัจจิเห็นโหลดมีเต,าต่าตัวนี้เนาะนี่อยู่ในโครงการนี่ก็จะมีอยู่สามจุดเนาะนี่ที่เขาอันตั้งไว้แบบนี้เนาะทางเขาโครงการหนึ่งจุดแล้วก็ก้างบานี่หนึ่งจุดแลวก็ ถ่ายโครงการอีกหนึ่งจุดเนาะเข้ากระบอกข้าใจเลยว่ามันคืออียังกนเนยนั่นผูดไอห,หูก็ช่วยมินบอกเลยเด้ออันนี้แบบคือห้องบุหูเลยเนาะแล้วก็เห็นแต่เขาใส่โฉแบบยานเขาขามุ่อีกบก่รืดใดใดกั้นขมู่อีกบก่เครื่องอันนี้เครื่องตัวนี้มันคืออียังกนเนยเนาะอยู่ในโครงการนี้ก็จะมีอยู่สามจุดอยู่ทั้งนาจุดหนึ่ง กลางจุดหนึ่งถ่ยายโครงการจุดหนึ่งเนาะเ้าบอกข้าใจเลยว่ามันคืออีกยังกันนี่ผู้ดใด่หูผู้ดใด่อันนี้ก็ช่วยหมินบอกเนยเด้อผมไปผม่พี่น้องแล้วเขาก็ใส่ชูอีกะนะเดแบถบึงน่องว่าคันออกมาก,กับคันบุไดีบุมันติดชูเนาะนี่บอกข้าใจกันเนาะว่าเขาใส่แบบ เอาไว้คนนั่งบ nah. ่รู <Okay. S 1> ้ว่ามองมองคนนั่งหมมากออกกําลังกายแล้วก็นั่งลินนะนะรวนี่นี่แบบว่าแลนแลนเมื่อยเลยเนาะแลนเมื่อยออกกําลังกายย้มแดกแด้วก็มาจอดรถพักพนแล้วก็นั่งบ่นั่งลินบ่รู้ว่าเอาไว้แบบเวลาข้จอดจักรยานเนี่จักรยานให้่มเพราะมันมีโซ่นะแล้วก็เอาโซ่ของเขากับโซ่จักรยานเขามาติดกันบ่มันจะเป็นแบบนั้นบ่มันมันอาจ์ตเมียนแบบนั้นนะคอยว่านะนี่ เพราะว่าอยู่ในโครงการนี่มันจะมีสามจุดเนาะแบบว่าลูกบาดมาลินปันจัก,กจรกกยานมันมาจอดนี่ก็เอาชูของใส่ติดกับตัวนี้เลยมาตะทานไปนี่นะปลอดภัยบ่มีหายโอ้เขาก็เห็ดขากอะไรเพราะว่าอยู่ประเทศลาบ่มีแบบนี้เนาะอยู่ประเทศลาวสิบ่มีอันเต่าเว็บนี้น มิแต่อยู่ประเทศไทยเท่านั้นที่จะมีเต้าแบบนี้เนาะนเต้าทีแบบว่าเขาไ้แบบลดลูกบ้านลดทีลูกบ้าน,ป,านปันออากลังกายมากแล้วกระจอดเลยก็เอาโชว์คอไหวลอกไหวไเียเพื่อป้องกันแบบคนเขามุ่ยนะมันส่บยบริหาถทางข้ใช้ต้นมอกต้นไม้เขาตัดได้ได้ต้นไม้เนาะแต่พวกนี้บรได้ผู้ที่เลยเขาจจรระวังนี้เนาะขาอชีิติดเฉพาะคางทางไล,ล่ทีเนาะไปหันไปนีก็สิเห็นเนาะเฉพาะคางทางนี่สิหนึ่เลยแหละ ถ้าเป็นหมู่บ้านแบบนี้กะทุทุกหมู่บ้านเนาะสีเห็นเลยติดสงชัยมาตลอดว่ามันคืออีกอยังเอาไว้ให้รถลูกบ้านจอดบ่หรือว่าเอาไว้เขาออกกำลังกายอะไรแบบนี้เขาเมื่อยเขามานั่งพักบอกหรือว่ามันเป็นแบบนี้บอกผมแม่พี่น้องสงชัยมานานเนาะตั้งแต่อันมาทํางานอยู่ประเทศไทยตอนแรกก็บ่ได้สงชัยหรอกคิดว่ามีเค่เขาฮิดไว้เพื่อง,งามบา่หรือนี่ได้ พอบึงไป ic, บึงมาหลายๆผีละลายๆโครงการเนาะชิมีเตากระนี้เตาแดงๆนี่ทุกๆหมู่บ้านแล้วก็ตามถนนหรือว่าตามหางยงยงยงๆเนาะมีหมดแล้วก็ตามซุ้มชบ่ซุ้มชนตามซอยเห็นเห็นนี่นะบ่อันหนึ่งก็ชองในซอยได้ซอยหนึ่งเขาจะติดไว้แบบนี้แปลกเนาะแปลกอะไรเนาะเพราะว่าอยู่ลาวบ่มีแบบนี้เลยแปลกเนาะ เคยเห็นแต่อยู่ในนี่เเคยเห็นแต่อยู่ในไทยเนาะบบเคยเห็นเลยอ,อยู่ในบ้านอันนี้ก็ผู้ใได้หูก็ช่วยมินบอกนียเด้อเฮากับบุหูหนาะของขาใจมาโดนเติบเลยอยากทามหลร้ายเถื่อนน้อแต่กับบุมีโอกาสชดได้ไทายให้พราะมีพี่น้องได้บึงนะเพราะว่าเฮาเองกับบุงหูเนาะว่าเต่าตัวนี้มันคือเต่ายัางนะ ตอนนี้กะตั้นไก่สี่เหลี่ยมแล้วคนใหญ่เป็นกระึ้นมาตั้นหอทีแล้วเนาะตะกี้พุ่นยังอยู่พูนอากาศมันนี่ก็้อนหอนไตเห็นเห็ดอยู่ไตไปเบิงเบิงใช่เนี่มีเล็กหน่อยเนี่เล็กหน่อยสี่ดอไปไปเบิงเจ้าเห็นเห็ดยังว่าแปลคอยเห็นนั่ออน อู้ย่าๆนี่กินอะไรด้อไปเห็นอันเต่าแดงแดงนะจะให้สิแปลกแล้วอยู่โครงการนี้เขาจะติดตั้งอยู่สามจุดแปลกจริงๆป้าป้าป้เ <c oughs> ห็นเห็ดเห็ดอยู่ใจมีแต่เอ็ดเอ็ด <c oughs> ไปบรรยากาศมันนี้หอนแตงแต่เ้า <c oughs> หอนเทหอนวา ป่อยป่อยไกลแล้วไกลแล้ว,ลวเลือกแค่น้อยเดียวเนาะนี่เลือกแค่น้อยเดียวมื่อนี้แล้วมื่อนี้เกินขาดเกินขาดด้านค้างนี่สตัดไว้ยอยู่แต่ด้านเทิงนี่อาจจนะสเนาะสำหรับคลิปนี้กับโจ้ใบสนีทนะโฟมินเนลองเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้ขอข่ามาเมื่อเล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นายแน่